ขั้นตอนแรกให้แจกแจงงานทั้งหมดในกระบวนการทำงาน ขั้นตอนที่สองให้นำงานที่แยกในขั้นตอนที่หนึ่งมาแยกขั้นตอนให้ละเอียด เพื่อที่จะสามารถวิเคราะห์ความเสี่ยงต่อการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างครอบคลุมมากที่สุด ขั้นตอนที่สาม จากนั้นให้ประเมินความเสี่ยงต่อการระบาดของงานในแต่ละขั้นตอน โดยให้ใช้ Risk Matrix ของโอกาสในการแพร่เชื้อในขณะปฏิบัติงานและลักษณะงาน โดยพิจารณา สี่ องค์ประกอบ พร้อมกับให้คะแนนแต่ละองค์ประกอบ เพื่อให้ทราบว่างานนั้นๆ อยู่ในความเสี่ยงระดับใด ขั้นตอนที่สี่ ดำเนินมาตรการตามระดับความเสี่ยง สาม ระดับ คือ ความเสี่ยงระดับต่ำ ให้ปฏิบัติตามมาตรการพื้นฐาน สิบเก้า หัวข้อ เช่น มีระบบคัดกรองอุณหภูมิของผู้มาปฏิบัติงานและผู้มาติดต่อ สวมหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาปฏิบัติงาน หมั่นล้างมือ เว้นระยะห่าง ทำความสะอาดจุดสัมผัสร่วม ลดการแออัด มีการอบรมให้ความรู้พนักงานเกี่ยวกับการจัดการความเครียดหรือสภาพจิตใจที่อาจเกิดจากโรคโควิด สิบเก้า ความเสี่ยงระดับปานกลาง ให้ดำเนินการตามมาตรการพื้นฐานให้ครบทุกข้อ และเพิ่มมาตรการสำหรับความเสี่ยงปานกลางเป็น ยี่สิบเอ็ด หัวข้อ เช่น การปรับปรุงสถานที่ทำงาน เพิ่มการระบายอากาศ หรือทำกระจกกั้นในส่วนที่ต้องการสื่อสารกับคนภายนอก ความเสี่ยงระดับสูง ให้ดำเนินมาตรการพื้นฐานและมาตรการสำหรับความเสี่ยงปานกลางให้ครบทุกข้อ และเพิ่มมาตรการสำหรับความเสี่ยงสูง รวมเป็น ยี่สิบเจ็ด ข้อ เช่น การจัดสถานที่ทำงานให้พนักงานห่างกันอย่างน้อย สอง เมตร หรือมีการเหลื่อมเวลาพักกลางวัน ขั้นตอนที่ ห้า หลังจากที่สถานประกอบการดำเนินการตามมาตรการในการป้องกัน ควบคุมการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เป็นระยะเวลา สิบสี่ วันขึ้นไป คณะกรรมการในการดำเนินการเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรค และคณะผู้บริหารของสถานประกอบการ จะติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน เพื่อให้ทราบถึงปัญหาและอุปสรรค ซึ่งนำไปสู่การแก้ไขปัญหาให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนด ถึงแม้การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จะส่งผลกระทบต่อสถานประกอบการ จนทำให้ต้องปรับตัวเพื่อให้เข้ากับฐานวิถีชีวิตใหม่ในการทำงาน หรือ New Normal แต่ก็นับได้ว่าผลกระทบครั้งนี้เป็นตัวกระตุ้นให้สถานประกอบการไม่ละเลยงานด้านอาชีวะอนามัย พร้อมหันมาให้ความสำคัญต่อการพัฒนาหลัก Total Worker Health ในสถานประกอบการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และสำหรับคนทำงาน การให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามมาตรการต่างๆ ย่อมจะส่งผลดีต่อสุขภาพ และช่วยลดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สู่วงกว้างได้ จากโครงการต้นแบบสู่หลักการปฏิบัติจริงในทุกสถานประกอบการ ถือเป็นความร่วมมือ ร่วมใจ ให้สังคมไทยก้าวผ่านวิกฤตนี้ได้อย่างเต็มภาคภูมิ เราห่วงใยคนทำงานทุกอาชีพ ในทุกสถานประกอบการ ขอให้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า กันทุกคนนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข สายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง